หลายคนไม่เข้าใจ คิดว่าไม้ด่างง่ายและเป็นไม้ทำเงิน ไม้ด่างหรือไม้ใบด่าง เป็นไม้ที่มียีนด้อย มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และถูกบังคับให้เป็นจากรังสีหรือสารเคมี เป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูง ด้วยความแปลกและหายาก ทำให้หลายคนตกเป็นเป้าของคนที่มีไม้ด่างอยู่ในมือ การลงทุนไม้ด่างเป็นความเสี่ยงที่ต้องเจอตลอด เพราะไม้ด่างแต่ละต้นจะให้ใบด่างที่ไม่แน่นอนต้องลุ้นตลอด ราคาไม้ด่างถูกแพงขึ้นอยู่กับชนิดของพันธุ์ไม้ ความสวยของลาย ความยากง่ายของการขยายพันธุ์ ที่ผ่านมาวงการไม้ด่างไทยได้ดาราลงรูปคู่กับไม้ด่าง ทำให้ราคาขยับขึ้นเพียงข้ามคืน อีกปัจจัยที่ไม้แพงคือการปั่นราคาไม้ เพื่อต้องการขายลูกเมล็ด ต้นพันธุ์ วงการไม้ด่างก็เหมือนวงการอื่นทั่วไป มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ก่อนจะตัดสินใจซื้อไม้ด่างสักต้น ควรศึกษาก่อนนะคะ เพราะไม้ด่างแต่ละต้น ราคาถูกแพงไม่เท่ากันค่ะ คือราคาถูกใจทั้งคนซื้อและคนขาย ไม่มีราคาตายตัวเสมอไปค่ะ